มาจ้ะ มากินข้าวทุกคน แจ่วกุ้ง ก้อยกุ้ง แจ่วกุ้งเนาะจ้ะ ตำฝอยๆ กินข้าวจ้ะ ข้าวเหนียวตุ้ยเอาตุ้ยเอาเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายทุกคน เพื่อนๆ ชาวยูทูบ สวัสดีเด้อจ้า ชาวไทย ชาวลาว เอฟซีทั้งหลายที่น่ารักน่ารักจ้ะ มาเด้อจ้ะ มากินข้าวมื้อนี้ กินข้าวกับแจ่วกุ้งจ้ะ ก้อยกุ้ง ตัวใหญ่ๆ หั่นล่ะจ้ะ เฮามาฟักๆ เอาเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบก้อยฟัก บ่เฮ็ดเป็นตัวใหญ่ๆ แบบนั้นเนาะจ้ะเนาะ ก่อนสิกินก็ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์แหน่เด้อจ้ะเด้อ ท่านผู้ชมทั้งหลายจ้า แล้วก็เพื่อนใหม่ที่เขามากดซับสไครบ์ให้ยายา ก็ให้รอก่อนเด้อจ้ะเด้อ ประมาณ 2 มื้อแล้วค่อยจั่งสิไปหาเด้อจ้ะ เพราะว่าถ้าไปหาไวหลายน่ะ มันหลุดออกจากกันแหมจ้ะ ต้องถ่าก่อน ต้องคอยก่อนแหมจ้ะ ถ้ามากดซับสไครบ์ให้กันแล้วก็ถ่าอีกจักมื้อสองมื้อ เป็นมื้อสองมื้อพุ้นละจ้ะ จั่งไปกดให้คืนให้กันเนาะจ้ะเนาะ บ่ซั้นเพิ่นว่ามันแลกซับแล้วมันก็หลุดออกไปเลยนะแหมจ้ะ ระบบจะถอดออกเลยแหมจ้ะ เพื่อนหาย ซับหาย <laughs> เนาะจ้ะเนาะ ทุกคน ต้องคอยใจเย็นๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนเก่ากันแล้วก็มาเยี่ยมกันแล้วก็ไปเยี่ยมหากันไวนี่ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ก็บ่หลุด ถ้าแบบว่าเฮาเที่ยวไปเที่ยวมาหากันดูๆ เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าเพื่อนใหม่นี่มันไปกดเลยบ่ได้เนาะจ้ะเนาะ กดคืนให้กันเลยบ่ได้ ต้องถ่าก่อนจัก 2 มื้อ แต่ถ้าจะไปเยี่ยมธรรมดานะ กดไลค์ให้ซื่อๆ นะได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ถ้ากดซับสไครบ์นี่ต้องรอก่อนเนาะจ้ะเนาะ มาจ้ะ มากินข้าวกัน จะเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะจ้ะเนาะ เว้าหลาย <laughs> มันสิเบื่อเนาะจ้ะเนาะ ท่านผู้ชม มาจ้ะ มากินข้าวจ้า แจ่วกุ้งกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้ะท่านผู้ชม สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เอฟซีทั้งหลายจ้ะ ทั่วโลก สวัสดีเด้อจ้ะ มาจ้ะ มื้อนี้มากินข้าวอ้างอีกแล้วทุกคน เบื่อบ่เนาะกินข้าวอ้างนี่ บ่มีเวียกหยังดอก จักสิเฮ็ดหยังเนาะจ้ะเนาะ มื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง กินแต่ข้าว เฮ็ดแจ่วกุ้งแหมจ้ะ เฮ็ดแบบว่าตำมุ่นๆ เอาตัวใหญ่ละ เอามาฟักออก หยิบกินหยังเลย ทอดเนื้อ ผักกาดขาว สะระแหน่ มะเขือ กินเท่านี้พอจ้ะ อยากกินผักกะเดาก็บ่ได้กินดอก <coughs> คิดเอาจ้ะ ผักกะเดาน่าจะมันเข้ากันกับกุ้ง พริก สบายดีกันบ่จ้าทุกคน สบายดีบ่จ้า มาเด้อ มากินข้าว กินข้าวค่ำๆ เลย 2 ทุ่มละ พี่น้องได้หยังกินกันจ้า เฮ็ดคลิปก็บ่ค่อยสะดวกพี่ท่านผู้ชม คนอยู่บ้านยามค่ำนั่นนี่ เสียงทำเสียงนี่มันเข้าในคาเมราเนาะจ้ะเนาะ เสียงมันเข้าแล้วมัน เผ็ดหอม กินอย่างเดียว กินอย่างเดียวบ่ค่อยได้เว้าหยังดอกจ้ะ <coughs> สะระแหน่เผ็ดๆ ว่ามันเผ็ดหยัง เผ็ดสะระแหน่จ้ะ กินโดนหลายพี่น้องก็สิบ่เบิ่ง สิได้หยุดไปซื่อๆ เลยจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ที่คนมาเบิ่งเด้อจ้ะ ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อจ้ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเด้อจ้ะเด้อ เฮ็ดจั่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเด้อจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้ะ